สวัสดีครับ ผมธิติจาก indesign29 Interior นะครับ วันนี้จะพามาชมผลงานตกแต่งภายในของบริษัทเรานะครับ ที่หมู่บ้าน Golden Prestige เอกชัยวงแหวนครับผม หลังนี้จะเป็นงานออกแบบที่ทางเราได้รับโจทย์จากทางลูกค้านะครับ ตัวบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเก่าแล้วนำมารีโนเวทครับผมเป็นซื้อลูกค้าซื้อ2หลัง แล้วก็นำมาเชื่อมต่อกัน มีการปรับปรุงรีโนเวทภายนอก แล้วก็ออกแบบภายในใหม่ทั้งหลังเลยครับผม คือลูกค้าต้องการเป็น Modern Classic เราก็ตกแต่งตรงโซนโถงนะครับลูกค้า ทุบชั้น 2 ทิ้งแล้วก็ปรับให้เป็นโถงสูงครับ โซนนี้จะเป็นโซน living room ครับผม คือเข้าบ้านมาก็จะมีโซน living room โถงสูงรองรับตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นมุมทำงานนะครับผม เป็นมุมนั่งเล่นเป็น space กว้างๆส่วนตัว แล้วก็จะมีทางเชื่อมทางเดินไปที่ตัวอาคารเก่านะครับก็คือตัวบ้านหลังเก่า แต่ทางเรามีการออกแบบเชื่อมระหว่างบ้านใหม่ แล้วก็ตัวโถงทางเดินตรงนี้ครับให้เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับผม แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับก็จะเป็น space ของมุมนั่งเล่นห้องทำงานครับผม ก็คือจะเป็นมุมพักผ่อนนั่งเล่นกันชิลๆนะครับผม แล้วก็จะมีการกั้นโซนนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นการกั้นโซนหมดเลยครับ เราจะกั้นประตูห้องทานข้าวนะครับผม ก็คือจะกั้นแอร์ กั้นกลิ่นอาหารที่จะมาจากห้องครัว แล้วก็ส่วนบาร์ครับผมที่จะวิ่งเข้าไปที่ตรงโถงทางเดินนะครับ เราจะมีการประตูกั้นตกแต่งประตูกั้นก่อนครับผม แล้วก็จะเป็นถัดเข้าไปก็จะเป็นโซนของ มุมทานอาหาร แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ครับผมเป็นมุมบาร์ของบ้าน ซึ่งเราออกแบบให้รับกับตัวดีไซน์บ้านครับ คือหลังนี้ก็คือเน้นเป็นหินจริง แล้วก็มีหินลามิเนต ตกแต่งผสมกันนะครับผม เป็นจุดที่จะลิงก์กับตัวห้องครัวครับ ซึ่งระหว่างที่เราทำกับข้าวหรือมีอาหารเราก็จะนำจากข้างในครัวมาพักคอยตรงนี้ก็คือใช้งานได้จริง สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโถงทางเชื่อมระหว่างบ้านใหม่และบ้านเก่านะครับผมแล้วก็จะมีห้องครัวอยู่ตรงครัวเดิมของบ้านครับอันนี้เป็นครัวที่ทาง ตัวบ้านมีอยู่แล้ว แล้วก็ออกแบบปรับสีปรับทำสีทำหน้าบานตกแต่งหน้าบานให้ใหม่ครับให้มันเข้ากันกับสไตล์ที่เราออกแบบใหม่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น โถงทางขึ้นชั้น2ครับก็จะเป็นมุมตกแต่ง ของทางบริษัทที่ออกแบบให้ลูกค้านะครับ ก็คือจะเน้นเป็นแนว Modern Classic ครับนี่ครับเราตกแต่งลิงก์ขึ้นมาจากข้างล่างรับขึ้นมา ถึงข้างบนเลยครับผมเป็นซีรีส์เดียวกันครับผมตรงนี้ก็จะได้มุมอารมณ์แบบว่าโอโถงเลยครับผมหรูหราในส่วนของโถงบันไดที่มีการตกแต่งคือเชื่อมระหว่างบ้านเก่าและบ้านใหม่ได้ลงตัวเลยครับผม นี่ครับขึ้นมาชั้น 2 ก็จะปรับเปลี่ยนพื้นเป็นกระเบื้องยางนะครับผมก็คือจะเป็นสีไม้ที่ดูอ่อนๆหน่อยให้เข้ากับสไตล์ Modern Classic ที่เราตั้งใจให้ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมหิ้งพระนะครับผมที่เราออกแบบแต่ว่าตรง top เนี่ยเราใช้เป็นลามิเนตนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งเล่นที่ เราทำ space ยื่นออกมาจากห้องข้างนอกครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนมุมนั่งเล่นมุมผ่อนคลายของเจ้าของบ้านเลยครับซึ่งลูกค้าต้องการให้อยากให้มีมุมนั่งเล่นสบายๆ space บรรยากาศ flow จากห้องนอนออกมาก็จะเป็นมุมนั่งเล่นพักคอยนั่งเล่นตรงนี้นะครับผมก็คือเนี่ยครับก็จะเห็นถ้ายืนตรงนี้ก็จะเห็นวิวของโถงชั้นล่าง แล้วก็จะมีครับมุมเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมนมเนยที่ลูกค้าสามารถหยิบมาสต็อกตรงนี้ได้เป็นมุมนั่งเล่นนั่งเล่นมือถือนั่งเล่น iPad ตรงนี้ก็คือจะใช้งานได้จริงครับจะลิงก์กับตัวห้องนอนครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนกันครับ ครับผมสำหรับห้องนอนนี้ครับก็เป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับที่เราออกแบบใหม่หมดเลยครับผมคือตอนนี้โจทย์ที่ได้มาคือเป็นห้องโล่งๆ ซึ่งมีการกั้นของโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว ผมก็ได้ออกแบบทุบผนัง แล้วก็ปรับฟังก์ชันให้มันใช้งานได้จริง แล้วก็เพิ่ม space บวกถึงการตกแต่งที่ลิงก์จากข้างล่างขึ้นมาที่ห้องนอนใหญ่นะครับผมก็คือหลังนี้ห้องนี้ก็จะเป็น Modern Classic อยู่ครับผมแต่อาจจะมีความเติมสแตนเลสเข้าไปเติมหินเข้าไปให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับคือก่อนเข้าที่ห้องแต่งตัวเนี่ยครับผมออกแบบให้เป็นเหมือนกับโซนกั้นห้องเป็น partition กั้นห้องครับเพื่อให้แอร์เก็บความเย็นไว้อยู่ที่ห้องนอนเดียวเลยเวลาที่เรานอนสำหรับอันนี้คือห้อง walk in closet ของเจ้าของบ้านเลยครับผมก็คือตกแต่งใหม่เป็นห้องแต่งตัวซึ่งติดกระจก เพื่อให้ห้องมีความกว้างขึ้น ให้เห็นห้องแล้วมันดูโปร่งนะครับผมทุกห้องเนี่ยครับจะมีตู้แต่งตู้เสื้อผ้าครับผมนี่เป็นตู้เสื้อผ้าให้ทางเราที่ทางเราดูแลอยู่นะครับผมตรงนี้ นี่ครับตู้เสื้อผ้า ที่ทางเราใช้แล้วก็นี่ครับจะเป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งก็อยู่ด้านนี้ครับผมโต๊ะเครื่องแป้งคือใช้เป็นสแตนเลสเข้ามาตกแต่งนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเดิมทีก็จะเป็นผนังปูนนะครับเราก็จะกุผนังไม้ขึ้นมา แล้วก็กุด้วยกระจกเงาเต็มแผ่นครับผมเอาไว้สำหรับส่องตัวเองเวลาแต่งตัวครับผมนี่ครับเราจะแต่งกุผนังไว้สองด้านเลยเป็นกระจกเงาหมดเลยครับห้องนี้ก็จะดูกว้างเลยครับผมเวลาเข้ามาจะดูกว้างดูไม่แคบบวกสีสันที่เราใช้ก็คือเป็นโทนสีครีมเบจนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสแตนเลสสี rose gold แล้วก็มีการกุคิ้วบัวฝ้าหน้าบาร์นะครับผมตัวคิ้วไม้ลูกฟักต่างๆที่เราเอามาใช้เนี่ยก็จะทำให้งานมันดูหรูหราขึ้นมาครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทางบริษัทเราได้มีการเข้ามาตกแต่งนะครับผมก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เรียกได้ว่าสวยแล้วก็ถูกใจทางเจ้าของบ้านนะครับผมเป็นแนว Modern Classic นะครับก็เนี่ยครับผลงานที่เราพามาชมกันวันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากเรียกใช้บริการทางบริษัท indesign29 นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox Facebook หรือทาง ID Line นะครับผมเข้าไปชมผลงานกันได้ก่อนที่ทาง Facebook ของ indesign29 หรือทางช่อง YouTube ดูผลงานก่อนพิจารณาได้ครับผมสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผลงานของทางบริษัท indesign29 Interior นะครับผมสวัสดีครับ